บก.วประเด็นขอเสนอเจาะหงล่าตัวเวียสเจ๋งแค่ไหนทำไมถึงทุ่มร้อยล้านลิเวอร์พูลคือทีมพรีเมียร์ลีกที่เดินหน้าล่าแข้งใหม่เดือดสุดนะครับพวกเขาเดินเกมไวตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นซึ่งแต่ละคนที่ล่าตัวทั้งฟริมปงเคอร์เคสแล้วก็ล่าสุดฟลอเรนเวียสเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสริมไวในเชิงปริมาณแต่ทุกดีลล้วนเต็มไปด้วยคุณภาพไม่ได้เสริมแบบไร้จุดหมายไร้เหตุผลซึ่งบางทีตลาดซัมเมอร์นี้อาจจะกู้ชื่อริชาร์ดฮิวจ์ผอ.กีฬาของสโมสรมาได้พอสมควรหลังจากที่โดนวิจารณ์ซัมเมอร์ก่อนว่าทำงานช้าซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาร่วมงานด้วยกรณีสามแข้งผมวิเคราะห์ฟิมปงกับเคอร์เคสไว้หมดแล้วนะครับในบก.วประเด็นแฟนขอบสนามไปชมย้อนหลังกันได้และวันนี้ถึงคิวของฟลอเรียนเวียสจอมทัพเลเวอร์คูเซ่นซึ่งใจนักเตะพร้อมมาหงแล้วครับเลือกลิเวอร์พูลก่อนบาเยิร์นเหลือแค่ลิเวอร์พูลจะตกลงค่าตัวได้ไหมข้อเสนอทางการก้อนแรกที่ยื่นเข้าไปก็มากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรรวม add-on ซึ่งการที่ลิเวอร์พูลกล้าทุ่มแพงขนาดนี้แสดงว่าพวกเขาคาดหวังในตัวเวียสสูงมากเลยครับเริ่มวิเคราะห์กันครับ เอาตำแหน่งและสไตล์การเล่นก่อนเลย สอง ปีหลังสุดกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเขาเล่นบทบาท playmaker เบอร์สิบ ในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ของชาบีอลอนโซนะครับ ซึ่งเขาใช้ playmaker สองคน แต่คนหลักสุดก็คือฟลอเรียนเวียสนี่แหละ ผลงานนับว่าสุดปังนะครับ ปีก่อนเนี่ยตอนที่ได้แชมป์บุนเดสลีกาเนี่ยยิง สิบแปด แอสซิสต์ ยี่สิบ จากทุกรายการ ปีนี้นะครับ สิบหก ประตู สิบห้า แอสซิสต์จากทุกรายการ เท่ากับว่าฟลอเรียนเวียสมีส่วนกับประตูเกิน สามสิบ ประตูเนี่ยสองปีติดต่อกันนับว่าของแท้เลยทีเดียวครับเวียสจัดว่าเป็น playmaker ที่ครบเครื่องนะครับถ้านับเรื่องของการเลี้ยงบอลเขาคือนักเตะตำแหน่งกลางรุกที่เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เฉลี่ยต่อเกมอันดับสองของบุนเดสลีกาเฉลี่ยนัดละ สองจุดเจ็ด ครั้งเป็นรองแค่คนเดียวครับก็คือจามามูเซล่า สองจุดเก้า ครั้งต่อเกมนอกจากนี้ครับในเรื่องของการจ่ายบอลสร้างโอกาสซึ่งต้องใช้ vision ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเขาก็นับว่าร้ายกาจทีเดียวครับเทียบตำแหน่งเดียวกันเขาคือคนที่จ่าย key pass เป็นอันดับหนึ่งของ playmaker บุนเดสลีกานะครับที่ สี่สิบแปด ครั้งนั่นหมายความว่าฟลอเรนเวียสมีครบทุกชุดทักษะนะครับเลี้ยงเก่งส่งเก่งจำนวนประตูก็มีแตะเลขสองหลักมาสองปีแล้วถ้าถามว่าสไตล์คล้ายใครเอาเปรียบเทียบกับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลง่ายที่สุดครับก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่ยิงได้เลี้ยงได้ส่งได้ทำได้หมดหรือถ้าเอาปัจจุบันในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมว่าก็แอบมีความคล้ายฟิลโฟเดนของแมนซิตี้เหมือนกันคือทักษะดีมากครบเครื่องเล่นกลางรุกเป็นหลักแต่ฉีกไปยืนด้านข้างได้ด้วยเรื่องความเก่งเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องสงสัยค่าตัวมันก็ฟ้องอยู่นะครับสถิติมันก็ฟ้องในตัวของมันแต่คำถามที่น่าสนใจทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ตัวถ้าให้วิเคราะห์นะครับผมคิดว่าอาร์เนอร์ชล็อตนะครับอยากเติมความสร้างสรรค์โซนตรงกลางสนามเข้าไปเพราะมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลสามคนไม่ว่าจะเป็นไรอันกราเฟนแบร์กอเล็กซิสแมคกาลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซโบสไลไม่มีใครที่เป็น playmaker เต็มตัวเลยแม้แต่โซโบที่โดนจับไปยืนเป็นเบอร์สิบเนี่ยแต่จุดเด่นปีล่าสุดของเขาเนี่ยหนักไปทางช่วยวิ่ง pressing มากกว่าไม่ใช่การปั้นเกมแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกก็ผลิตมาได้แค่หกครั้งเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าโซโบไม่เก่งนะครับถ้าไม่เก่งคงไม่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าการเสียนักเตะแบบเทรนต์อาร์โนไป คนที่สามารถ invert จากแบ็คขวาเข้ามาอยู่ตรงกลางเพื่อปั้นเกมตรงกลางสนามเนี่ยมันจะหายไป มันจะทำให้มิติตรงกลางสนามยวบไปพอสมควร คือลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าห่วงเรื่องริมเส้นนะครับ ฝั่งขวาฟริมปง เติมไปช่วยซาร่า ฝั่งซ้ายถ้าได้เคอร์เกสมาก็จะมีคนเติมไปช่วยกักโปกับดีอาร์สแต่ตรงกลางนี่แหละมันขาดตัวความคิดสร้างสรรค์ไป อาร์เนอร์คงอยากได้เวียสมาเติมเต็มมิติตรงนี้ครับ แต่ก็ต้องพูดตรงๆว่ามาแข่งกับโซโบทางตรงเลยครับ แล้วก็การกล้าทุ่มขนาดนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลมองเป็นตัวจริงเลยนะครับ ส่วนอีกคำถามที่คนถามเยอะ ถ้าไม่อยากให้โซโบสำรอง สามารถดันฟอร์เรนเวียสไปเล่นเป็น false nine ได้ไหม ในเชิงทฤษฎีมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ในเชิงปฏิบัติก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าเวียสเนี่ยไม่เคยเล่นแบบนั้นมาก่อน และในเมื่อจุดเด่นของเขาคือการครองบอลและมองหน้าหากองหลังของคู่ต่อสู้เพื่อปั้นเกมทำเกม เขาไม่ใช่คนที่หันหลังพิงใส่กองหลังเพื่อบังบอลได้ ดังนั้นถ้าถามในมุมผมยังไงการเล่นเป็นกลางรุกเบอร์ สิบ ก็ดีกว่า false nine เยอะครับ ถามว่าเวียสมาจะ work ไหมยังไงมันก็ต้องรอดูฟอร์มก่อนครับ แต่อย่างน้อยอ่ะผมชอบความกระหายของลิเวอร์พูลนะครับ บางทีมเพิ่งคว้าแชมป์ก็อาจจะแก้นิดหน่อย แต่ของลิเวอร์พูลเนี่ยคือเขาอยาก make sure ปีหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ป้องกันแชมป์ได้ พวกเขาเลือกเซ็นประเภทเกรดตัวจริงทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นฟริมปงเคอร์เคสหรือว่าเวียสมันเกรดตัวจริงหมดเลย ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความไม่ประมาทและกระหายที่จะขยายความสำเร็จต่อไป เคสนี้ถ้าลิเวอร์พูลปิด job สามคนได้จริง ผมคิดว่าปังหมดนะครับ คิดว่าจากที่ดูฟอร์มเวียสมามีโอกาสแป๊กยากมาก และถ้าเป็นไปตามนั้นจริงๆลิเวอร์พูลจะกลายเป็นเต็งหนึ่งป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกปีหน้าแบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถ้าเกิดใครชอบช่วงบกวประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วย ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ